หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาแก๋งชะอมเนาะ แก๋งผักละ แก๋งใส่เห็ดเบาะ แล้วก็มีเห็ดหูหนู แล้วก็มีพริกแก๋งเนาะ พริกแก๋งชะอม แก๋งผักละใส่ห่าเจ้า ไปเจ้า เฮาไปแก๋งกั๋นเนาะ ไปสั่งผักละมาหำละ อยากกิ๋นเนาะ เอาน้ำพริกแก๋งลงไปเจ้า ขอเอาเห็ดลงก่อนเนาะ เอาใส่ตั๋วพริกแก๋งเลย มีเห็ดหูหนู แล้วก็อันเห็ดเบาะเนาะ มานะเจ้า ป้าดาวซื้อผักละมาแก๋งแหมแล้ว น้ำพริกแก๋งก็มี พริกแห้ง เกลือ กระเทียม ป๋าร้าแห้ง จะไคร้ ข่า ข่านี่เยอะขนาดนะเจ้า ป้าดาวแก๋งผักละ ป้าดาวชอบใส่ข่าเยอะๆ เนาะ ป๋าร้าแห้งก็คือป๋าสลากอะเจ้า ป๋ากะดีนั่นแหละ ป๋าบ้านเฮานั่นแหละเจ้า สั่งมาเนาะ เปิ้นเอาส่งมาหื้อ เอาน้ำป๋าร้าใส่ไปแหมน้อยเจ้า ป้าดาวเอาอันป๋าร้าดองใส่สักสามตั๋วนี่แหละ เอาละลายน้ำฮ้อนเนาะ เพราะมันบ่ได้ลาบเจ้า มันเป๋นก้าง ญี่ปุ่นนี่ คนประชากรญี่ปุ่นเปิ้นบ่ปลูกกั๋นเนาะ ถ้าปลูกก็คงจะปลูกในเฮ้าอะเจ้า เพราะว่าญี่ปุ่นมันเป๋นประเทศหนาวเมินเนาะ หนาวไปเถิงเดือน 4 เดือน 5 ปู้นน่ะ อยากกิ๋นก็สั่งกับอันแม่ก๊าคนไทยตี้เปิ้นเอามาขายกั๋นเนี่ยกะ แล้วน้ำหม้อแก๋งจะแห้งอะเนาะ เพราะแก๋งเห็ดนั่นนะ มันเป๋นเห็ดสดอะเจ้า ก็เลยแก๋งเมินหน้อยเนาะ เห็ดนี่แก๋งบ่สุกก็มันก็จะเบื่อเนาะ เอาผักละใส่เลยเจ้า ได้กิ๋นผักละหอม อยากกิ๋นข้าว ดีเนาะ ในบ้านนี่ป้าป้าเปิ้นบ่ชอบกิ๋นแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเอาทอดใส่ไข่เปิ้นกิ๋นอยู่ แต่แบ่งไว้หั้นละ ป้าดาวอะเจ้ากิ๋นคนเดียวเนี่ย ได้อยู่เจ้าสองคาบ สองมื้อ มื้อละมัดเนาะ หอมตลบอบอวน โห บ่อยากจะกึ๊ดเลยเนาะ ป้าดาวแก๋งผักละนี่นะ ป้าดาวอยู่ชั้น 6 เนาะ กลิ่นนี่คงจะไปทั่วหมดแล้วก็หาเนาะ ป้าดาวดูด เปิดเครื่องดูดอะเนาะ แล้วจั๊นนึ่งนะเจ้า คนเจ้า คนผู้สูงอายุนะ อายุ 100 ป๋าย 80 90 นะเจ้า อยู่จั๊นนึ่ง ผู้สูงอายุเปิ้นจะเอาไว้จั๊นนึ่งเนาะ เพราะเปิ้นจะขึ้นจั๊นบนบ่ได้เอี้ยกะ กลิ่นนี่ไปตลบอบอวน เปิ้นจะว่า โอ้ ย่าดาว คนไทยบนนี่นะ แก๋งเมียงหำฮู้นั่นเนาะ อี้เนาะ บางครั้งก็คั่วพริกป่องนี่ เออ แต่เปิ้นก็บ่ใจ้ว่าหยังเนาะ เพราะว่าตึกตี้ป้าดาวอยู่นี่มันเป๋นตึกรวมเจ้า ตึกรวมหมายความว่า คนญี่ปุ่นก็มี คนเกาหลีก็มี คนจีนก็มี อี้ไง ตึกหลังนี้เปิ้นจะเอามารวมกั๋นนี่นะ เป๋นบางตึกนะเจ้า เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าตึกรวมเนาะ โอ้ เหมาะขนาดเจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปแหมนัว โอ้โล โอ้ ใผแก๋งมาหยังนี่เอี้ยเนาะ เหมาะขนาดเจ้า ผ่อนี่เนาะ เหมาะขนาดเนาะ แก๋งผักหละ เดี๋ยวสักวันก่อนเจ้าจะแก๋งหน่อขวบ <laughs> โอ้ บ้านตึกหลังเนี่ยไอ้เนาะ ห้องเนี่ยเนาะ แก๋งเมียแหมละฮู้เนาะ เป๋นหยังอะเจ้า มันจะแก๋งนึ่งวันเนาะ โอ้ กลัวมันกลิ่นมันจะหายนะเจ้า ป้าดาวต้องเปิดเครื่องดูดเนี่ย 7 วัน 7 คืนเนี่ยเจ้า แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งผักหละ แก๋งชะอม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ